สื่อท้องถิ่นรายงานครับว่าแขวงไซยบุรีทางตอนเหนือของลาวกำลังจัดเตรียมกิจกรรมความบันเทิงหลากหลายรูปแบบเพื่อต้อนรับผู้เยี่ยมชมเทศกาลช้างประจำปีซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 12-18 กุมภาพันธ์นี้ครับ ท่านเพชรพิชัยศูนย์วิไลรองเจ้าแขวงไซยบุรีกล่าวระหว่างการแถลงข่าวครับว่า เทศกาลในปีนี้จะประกอบด้วยการแสดงยอดเยี่ยมจากเหล่าช้างและกำลังมีการเตรียมแผงจำหน่ายสินค้าสำหรับตลาดถนนคนเดินส่วนโรงแรมเกรทเฮาส์และร้านอาหารต่างๆรอคอยผู้เยี่ยมชมหลั่งไหลเข้ามาใช้บริการ เทศกาลช้างในปีนี้เป็นหนึ่งในโครงการปีการท่องเที่ยวลาว 2024 Visit Lao Year 2024 แขวงไซยบุรีตั้งอยู่ห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 170 กิโลเมตรโดยเป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับซึ่งรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการ 29 แห่งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม 12 แห่งและสถานที่ทางประวัติศาสตร์อีก 6 แห่ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว